แจกหน่อกล้วยไข่ฟรี วันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับ เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาขุดหน่อกล้วยไข่ไปปลูกได้เลยนะครับ แบบฟรีๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับ เดินทางมาถึงปีที่ 3 แล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราปลูกกล้วยเป็นหลักในระยะ4คูณ4เมตรนะครับ ปลูกหลายๆอย่างนะครับ เงาะมังคุดลองกองลำไยตอนนี้ต้นไม้นะครับ เริ่มโตแล้ว ผมต้องรีบเคลียร์หน่อออก เหมือนโซนนี้นะครับ ผมปลูกหมากนะครับ ปลูกหมากปลูกมะพร้าวนะครับ ผมก็เคลียร์หน่อออกเพราะว่าหน่อเขาสูงเขาเยอะมากนะครับ ก็เหลืออีกโซนหนึ่งนะครับ คือโซนนี้สามารถที่จะ ขุดหน่อได้เลยนะครับ มีข้อแม้อยู่ว่า ห้ามขุดหน่อที่ติดต้นแม่ เพราะว่าผมต้องเลี้ยงเขาไว้อีกนะครับ น่าจะกินไปได้อีกปีถึง 2 ปีเลย แล้วก็ถ้าขุดออกเดี๋ยวจะมีผลต่อลูกเวลาเขาติดเครือนะครับ หน่อที่อยู่รอบๆนะครับ ที่ไม่ติดต้นแม่สามารถขุดออกไปได้หมดเลยนะครับ หน่อแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ มีเยอะนะครับ น่าจะเป็นพันๆกอเลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงได้สำหรับคนที่ต้นทุนน้อยอยากจะเริ่มทำเกษตรนะครับ ผมหน่อพวกนี้สามารถขุดได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็โซนนั้นนะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เนี่ยผมต้องเคลียร์ออกนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือตัดทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวต้นไม้เขายังไม่โตนะครับ โซนนั้นนะครับ คือ ใครนะครับ ที่จะมาขุดก็พกเสียมมาด้วย หรือจะใช้เสียมที่สวนก็ได้นะครับ แต่เสียมผมจะหนักหน่อย แค่นั้นเอง <laughs> นะครับ ขุดไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 400 500 พันกอก็ขุดไปได้เลย ตามที่ผมมีตามที่ผมเหลือ เพราะว่าโซนนี้แล้วก็เคลียร์เริ่มเคลียร์แล้ว แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือโซนป่านะครับ โซนป่าก็ยังเหลือหน่ออีกเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะมาขุดได้เลย แต่นะครับถ้าใครไม่สะดวก ก็สามารถแจ้งมาล่วงหน้าได้ ว่าไม่มีคนงานไม่มีเสียมไม่ขุดเองก็ให้ผมขุดได้ แต่ก็จะมีค่าจ้างคนงานให้เขาขุดให้ก็อาจจะเป็นหน่อละ10 บาท อะไรประมาณนี้คุณก็จ่ายค่าขุดไปแล้วก็มารับหน่อกล้วยได้ แต่ถ้าคุณมีคนงานมาเอง คุณมีเสียมมาเอง คุณก็มาลงที่นี่แล้วก็ขุดหน่อออกไปปลูกได้เลย เอาไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่ปลูกไม่เยอะ คือจริงๆแล้วผมไม่อยากส่งเลยด้วยซ้ำเพราะว่าค่าส่งนี่คือ แพงมากนะครับ แพงกว่าค่าหน่อด้วยซ้ำล่าสุดส่งให้ลูกค้า 6 หน่อนะครับ ฟันค่าส่งไป175 บาท <laughs> คือแพงมากๆนะครับ ผมก็อยากให้เข้ามาที่สวนแล้วก็ขุดไปเองจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่ผมเริ่มเคลียร์หน่อกล้วยออกแล้วนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นต้นลำไยนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ ต้นลำไยต้นมะยมชิดนะครับ อันนี้คือเป็นโซนทุเรียนแล้วนะครับ เราจะปลูกกล้วยยาวนะครับ ทั้งหมด 8 ไร่เลยนะครับ แต่โซนนี้ทุเรียนเป็นสิ่งที่สำคัญเขาต้อง เติบโตโดยใช้แสงแดดเต็มวันนะครับ ทุเรียนประมาณ 2 ปีกว่า คือ ก่อนหน้านี้ก็ปลูกกล้วยแล้วครับ แล้วผมก็เริ่มเรียบเคลียร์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 ออกอย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะเริ่มโล่งนะครับ ผมก็เลยไม่อยากให้ทุกคนช้า ถ้าช่วงเนี้ย ผมว่างผมเองก็จะเริ่มตัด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 หน่อกล้วยทิ้งแล้วนะครับ คือต้องการให้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยเป็นไม้ผลยืนต้นเนี่ยให้เขาได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่นะครับ แต่ขณะนี้ผมยังเหลือไว้อยู่นะ ก็คือ ยังได้เก็บผลผลิตยังได้เงินกับเขาทุกสัปดาห์อยู่ก็เลยยังไม่ได้เคลียร์ออกหมด แต่ก็จะเริ่มทยอยทยอยทยอยตัด ออกนะครับให้หมด แต่ตอนนี้ก็ยังเหลือไว้อยู่นิดๆหน่อยๆปะปลายตามที่ทุกคนเห็น ตอนนี้ก็สามารถที่จะขุดได้ แต่น่าจะประมาณอีกเดือนหนึ่งโซนนี้นะครับ แต่อีกโซนนะครับ ล่าสุดที่ผมถ่ายคลิปให้ดู ก็ สามารถเข้ามาขุดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้นเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับผมช่วงนี้หน่อกล้วยเยอะนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาขุดได้เลยนะครับ ยังไงอยากให้โทรมาล่วงหน้าก่อน ถ้าจะเข้ามาหาผมที่สวนนะครับ ประมาณสัก 2 วัน นะครับ เพราะว่าบางทีผมต้องลง ไปอีกแปลงหนึ่งก็คือ อีกที่หนึ่งก็จะทำนากับสวนทุเรียนของแม่ต้องลงไปดูแลสวนทุเรียนช่วยพี่ชายด้วยนะครับ ทางโซนนั้นผมบางทีผมก็ต้องไปนอนคืนไปวัน2วัน ค่อยได้กลับมาสวนยายหนูอีกครั้งหนึ่งบางทีถ้าทุกคนเข้ามาแล้วไม่เจอผมมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ผมเองก็จะได้ แนะนำว่าให้ขุดส่วนไหนโซนไหนได้ก็ อยากให้โทรมาล่วงหน้าก่อนนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ข้างหน้าจอนี้นะครับ ผมยังไง ใครนะครับที่ทำเกษตรผสมผสานเหมือนกัน นะครับ แนวทางเดียวกันเหมือนกับผมปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงก่อน แล้วก็ตามด้วยไม้ยืนต้นเหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ทุเรียนเงาะมังคุดลองกองมีทุกอย่างนะครับ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ ระหว่างที่รอต้นไม้โตเนี่ยนะครับ ผมก็มีรายได้จากกล้วยนะครับ ผมเป็นหลัก เพราะว่ากล้วยเราปลูกแค่8 เดือนนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็รอต้นไม้โตก็ค่อยสะสางออกนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรนะครับ กล้วยไข่ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะครับ ถ้ากล้วยน้ำว้าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะยังไงคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ยังครับนะครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อให้เพื่อนเกษตรกรคนไหนที่อยากเริ่มต้นทำเกษตรแล้วไม่มีทุนทุนน้อย อยากปลูกกล้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาขุดหน่อกล้วยได้ฟรีที่สวนนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ